มาดูอีกหนึ่งสถานที่ก็ต้องบอกว่าจัดเต็มเช่นกันนะคะ ในช่วงของวันเด็กนะคะ คณะครูจัดเต็มค่ะ จัดงานวันเด็กล่วงหน้านะคะ ส่งความสุขให้กับเด็กๆอย่างเต็มที่ที่โรงเรียนวัดลานแซะจังหวัดพัทลุงค่ะ บรรยากาศการจัดงานวันเด็กแห่งชาติล่วงหน้านะคะ ของโรงเรียนต่างๆในจังหวัดพัทลุงต่างคึกคัก โดยเฉพาะที่โรงเรียนวัดลานแซะอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง นายสมหมายเมืองแก้ว นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาขยาด เปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 และอ่านสารนายกรัฐมนตรีนายโอวาทภายใต้คำขวัญทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง พร้อมรับชมชุดการแสดงของเด็กนักเรียน พร้อมทั้งจับรางวัล มอบของขวัญให้กับนักเรียน ท่ามกลางบรรยากาศความสนุกสนาน เสียงหัวเราะ และความสุขของเด็กๆ และผู้ปกครองที่มาร่วมชมและให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่ค่ะ
โดยภายในงานนะคะก็มีการแสดงความสามารถของน้องๆนักเรียนบนเวทีในระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ขออภัยค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 การเล่นเกมมหาสนุกแล้วก็มีการแจกของรางวัลกิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัลและการแจกอาหารเครื่องดื่มไอศครีมท่ามกลางรอยยิ้มความสุขสนุกสนานของเด็กๆนอกจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เจ้าคณะอำเภอควนขนุนเจ้าอาวาสวัดลานแซะก็ได้มีการมอบทุนสนับสนุนกิจกรรมวันเด็กพร้อมกับจับฉลากมอบรางวัลให้กับเด็กๆด้วยโดยเจ้าคณะอำเภอควนขนุนกล่าวค่ะว่าบ้านวัดโรงเรียนล้วนต้องเกื้อกูลและพึ่งพาอาศัยกันอยู่เสมอค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลานแซะได้กล่าวอีกว่างานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้เห็นความสำคัญของวันเด็กได้มีความสนุกสนานรื่นเริงกล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ตระหนักในสิทธิหน้าที่มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมมีพัฒนาการเต็มศักยภาพทั้งทางร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญามีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์และห่างไกลจากสิ่งเสพติดตลอดจนส่งเสริมให้เด็กนั้นมีกำลังใจในการปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ